อันเหตุอันใดก็กล้าหรือ
ขอโชคขอลาภนำนี่แหละปู่เอ้ย
อย่าลืมนะลูกนะการเวลามาถึงจำไว้นะลูกนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นลมปากขออัญเชิญพระยานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาลขออัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นก้องดวงใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดพูดใดภายใดมารใดอย่าได้ประเบียดเบียนอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งข้าพเจ้าขออัญเชิญครูผู้เฒ่าแต่เก่าก่อนปัจจุบันครูเลขและครูยันครูวาดและครูยาครูตำรับและครูตำรา ครูเวทมนต์ดลคาถาครูนมกขอครูนมกกาสาธุจนจบบทที่ข้าพเจ้าได้เราเรียนศึกษามาข้าพเจ้าขออาราธนาพระอินทร์พระพรหมพยมประการจุลกบาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทยเทวาทั้งหลาย ขออัญเชิญเหล่านาคาธิบดีทั้งเก้า ขออัญเชิญปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ที่อยู่ในถ้ำอยู่ในคูหาอยู่ในแม่น้ำอยู่ในป่าในเขาในพงไพร ลูกหลานขออัญเชิญ ปาริติตาตโส เหสิกัง อากะนะงะหัวใจพญานาคทั้งสี่ทิศ วิรูปักษ์ กันหาโคตมะ ท้าวพญาปุตนา เอราปัก ขออัญเชิญพญานาค ทั้งสี่ทิศสี่เทวา ลูกหลานจะขออัญเชิญเปิดโชคเปิดทรัพย์หลังออกพรรษา ขอให้ท่านมาประทานพรโชคลาภทรัพย์ให้แก่ลูกแก่หลานด้วยเถิด พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเด้อปู่ย่า พระภูมิเจ้าลี่ลูกหลานมื่อนี้มาขอเพิ่งบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ความเมตตากรุณาอุเบกขามุทิตาแล้วแต่ปู่ย่าสิ เมตตาให้ลูกให้หลานเด้อสาธุ พุทธังถอดจิตธรรมังถอดจิตสังฆังถอดจิตถอดด้วยกายวาจาจิตตังอหังวันทาอือลือนคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตัญจะมหาราโพปิโยนาคะกันตะปริตตัง
นี่กระดาษทิชชู่วะ
ที่ทางที่ที่ร้านที่หันที่แล้วเอาไหมที่ทางอันนั้น
ไม่ติ้มกับไปเซ็ต
เจริญธรรม
เอาไม่เอาแม่ไม่ติ้ม
อ้าวเฮ้ย
เราไปเซ็ตปากให้ปูเนี่ย
พวกท่านมีเหตุอันใดกับข้าหรือ
ขอโชคขอลาภน้ำนี่แหละปู่เอ้ย เออ
ใจออกพรรษาแล้วปูเอ้ย
ออกพรรษาแล้วจะได้มีเงินทำบุญให้ท่านจ้ะ จ้ะบ้านเมืองจะได้เศร้าอึดอยากทุกข์ยากปู่เอ้ยมาจุ่มบารมี
มาซอยลูกซอยหลาน
เออ
ให้อายุมั่นขวัญยืนนะลูกนะ
จ้า
เจ้าค่ะ ขอให้ท่านปู่อือลือประทานทรัพย์ให้ลูกให้หลานในเด้อ
จ้า
จะอัญเชิญข้ามาพี่มาเก้าคำยาเก้าคอได้หรือนะ
จ้า จ้าเกี่ยวเลย
เจ้าค่ะ
เออ
ปู่จ้า
มนุษย์โลภนะลูกนะโลภ
จ้า
เอาเถอะถ้าปู่ให้ให้พวกเองบำรุงพุทธศาสนาได้หรือนะ
จ้า
คนใด ทำการใดคิดไม่ดีกับเขามันก็จะเข้าตัวเขาเองนะลูกนะ
อ่า
ปล่อยวางนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วได้หรือนะ
จ้า
เจ้าค่ะ
เอาขึ้น
ถ้าปู่ให้เอง
ขึ้นมาโปรด
เองไม่ขอ สิ่งใดปู่ไม่เคยขอสิ่งใดจากพวกเองจากมนุษย์ทั้งหลายนะลูกนะ
ขึ้นขึ้นมาโปรด ขึ้นมาโปรด
ปู่ขออย่างเดียว
จ้า
ขอดวงแก้วคนนี้นะคะให้บวชในกาลเวลานะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ให้บวชได้หรือนะ ข้าขอสิ่งเดียวนะลูกนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คนนักจะได้กลายเป็นเบาทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
เอาเถอะ ได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่ที่พวกเองเลยหรือนะ
เจ้าค่ะ
บุญกรรมตกแต่งนะลูกนะ
อ่า
วะ
เอากระดาษ
เอากระดาษ
ใบลานมาลูกมา
ไปลานมา
ใบลานใบลาน อ่า ใบลานให้ชัดๆเลย
เอ้ย
อืม
มีมีอยู่รถบอกเขาเสียมา ไปยัง
อันก็หน่อยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวปูไปเอามาอยู่
มันก็หน่อยแล้วก็ไปเอาอยู่
เอาลงตัว ลุกไปจังไดสิได้ บอก เอ๊ะบอก อืม ยาย แม่ติ้ง แม่ติ้ง อืม ท้องยุบไปเลย
เออกูหูแก้วตาทิพย์
หกหกสอง
โอ้เขียนยันไว้สวยขนาดเลย
เอา
หกหกสองกับเก้าเจ็ด
เจ้าหยังนอนเนาะ
มันเก้าหนึ่ง
ให้ตีมันปริศนาเอาได้ดูนะ
เก้าสองบ่
โอ้ยตีจังไดเนาะ
สองกับห้าตัวเดียวกันหกกับเก้าตัวเดียวกันได้ดูนะ
เนาะกำกับไว้ด้วย
เอ็งต้องรับปากข้านะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ให้วักกุมารบวชได้หนูนะเมื่อถึงการเวลานะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ทุกอย่างจะได้กลายเป็นเบานะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ได้ศีลได้ทานได้เมื่อว่าข้าให้เองได้ทุกอย่างนะลูกนะไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะนะลูกนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ข้าวก็สามารถเอาคืนได้นะลูกนะอย่าวุ่นวายนะลูกนะอยู่ในศีลในธรรม
เจ้าค่ะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นล้วนวิบากกรรมพวกเจ้าไม่บัววันกันนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
อย่าเอากรรมมาติดพวง จำไว้นะลูกนะ มาเข้ามาหาปู่อย่าลืมนะลูกนะการเวลามาถึงต้องบวชช่วงเข้าพรรษาจำไว้นะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ลูกเองบวชเองก็จะมีทรัพย์
เจ้าค่ะ
ปรารถนายานพาหนะสิ่งใดข้าพระเจ้าสุวรรณโทอือหรือก็จะให้นะลูกนะ
เจ้าค่ะ
ทั้งหมดทั้งหมดอกทั้งทั้งอกอมจะเรียงทั้งหมดอะไรก็ดีออก
เจ็บเลยดึงเจ็บเลยดึง
เด้อนิมนต์หลวงปู่
น้ำอันน้ำน้ำกินมัน เอออันนี้ก็ได้นะ
บ่บ่
บ่ได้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 
บุญอยู่หลังรถไม่ไล่
บ่ท่านแล้วพิธีเอง ไม่ใช่นี่นะ บ่ได้ของไหวของไหวผู้บ่ท่านได้
อยู่หลังรถไม่ไล่
อยู่หลังรถแม่ไร เออหลังรถแม่ไร เอาน้ำมากิน
อีกตัวหนึ่งคือเก้าสอง
แม่นครับ
อ่าเพิ่มเก้าสองเพิ่มเก้าสอง
โอ้ โอ้อีกตัวนึงคือเก้าสอง
แต่ว่าก็แล้วแต่แม่แม่สิไปตีเอาเด้อ
ครับ
ถ้ามันเป็นหกสองเก้าก็ได้
ค่ะ
ครับ
เลขสามตัวเนี้ย
เลขหกเลขเก้าพิจารณาเอาเนาะ
แม่นครับถ้าถ้าจะรวบใส่ก็คือหกสองเก้า
ครับ
อ่า
หรือหกหก สอง
ครับ
หรือเก้าเก้าสองได้ปะค่ะ
ได้ครับ แล้วแต่เพิ่นสิ
อืม
จิกดวงเอาดอกว่า
จ้ะ
แต่นานๆเป็นให้สามตัว
อัน
อันนั้นคือลายมือปูเนาะ
อันนี้ลายมือท่านตานะครับ
ยกตัวนั้นคู่กันเลยค่ะค่ะ
อ่ะ
แม่แม่เบิ่งเอาเด้อจักสิเป็นตัวใด
หรืออาจสิสิบ่มากตามที่แต่ออกมาให้ก็ให้เอาลายมือปู
ตามปู
อืม
เนาะค่ะ
อืมแม่น
อันนี้ก็สองกระแส
หือ
อันนี้สองกระแส
อ่ะ
บ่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 เบิ่งเบิ่งแล้ว
ก็เบิ่งแล้ว
เป็นแนวทาง
เบิ่งแล้ว
ก็เบิ่งแล้วก็ว่า
นะคะ จะมาใหายใส่ออกพรรษาติค่ะ
แม่น
แม่นครับ
ขอบคุณน้องมีนมากๆนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ